สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็กวิเคนะครับ ก็วันนี้นะผมเนี่ยจะเดินทางกลับไปบ้านร้างที่มีลุงคนเล่นของนะทุกคน ก็วันนั้นเนี่ยผมเนี่ยได้ติดอยู่ในห้องกับต้นกล้าสองคน แล้วก็เอกเนี่ยเดินตามมาหาผมเนี่ยแต่หาไม่เจอนะ วันนั้นเนี่ยหาเป็นยังไงเอก
ก็พยายามตะโกนเรียกแล้วนะ แต่ว่าไม่เห็นไม่มีใครอยู่จริงๆนะ
ใช่ที่ผมไปดูคลิปเนี่ยผมไม่ได้ยินเสียงใครเลยนะ
ใช่นะ
ใช่ทุกคนแต่ตอนที่อยู่บ้านร้างเนี่ยตะโกนเท่าไหร่เอกก็ไม่ได้ยินนะ แต่ในคลิปเนี่ยแบบโอ้โหได้ยินชัดเจนเลย โอเค เดี๋ยวผมกับน้องแล้วก็เอกเนี่ยจะเข้าไปดูในบ้านร้างนะก็ที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันเนี่ยเพราะว่ายุ่งกับเรื่องงานศพของญาตินะทุกคนก็เพิ่งจะกลับมาถ่ายคลิปกันนะครับโอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางเข้าไปกันเลย ว่าลุงคนเล่นของเนี่ยจะอยู่อีกหรือเปล่า หรือว่าวันนั้นเนี่ยทำไมผมเนี่ยโดนขังแบบนั้นนะเดี๋ยวจะลองไปดูกัน แล้วก็ไปเช็ครอบๆบ้านเลยว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะ โอเคไปต้นกล้า
ก็ เราก็ยุ่งนะเรายุ่งเรื่องแต่งานศพก็ไม่มีเวลาตัดผมให้น้องต้นกล้าเลยนะ
ใช่ ไม่มีเลย ดูต้นกล้านะผมยาว
ก็วันนี้ก็จะตัดผมให้น้องต้นกล้า
เดี๋ยวจะตัดผมให้น้องต้นกล้านะ ก็ บริเวณเนี้ย ถึงจะมีบ้านคนนะเหมือนว่ามันเนี่ยจะโดนตัดสายสัญญาณไปแล้วนะ ไม่มีสัญญาณสักนิดเลย เนี่ยดูต้นไทรต้นใหญ่มาก
ใจมากนะ
มีนกด้วยจ้ะวะ
น้องก็เห็นด้วย
เยอะมากนะ
นี่นะ ดูดิ เดี๋ยวเดินทางเข้าไปกันเลยดีกว่า เนี่ยดูดิ ต้นไทรเนี่ยรากมันจะลงมาแบบนี้แล้วก็มันจะใหญ่มากเลยทุกคนดู
ยาวมากเลย
ดูนี่สิพี่เล็ก
ยาวผม
อันใหญ่มาก
ไปต้นกล้า
ได้ครับดีกว่า
มันมีแรงดันมากเลย ตรงนี้ ตรงนี้นะ ตรงนี้
แล้วผมเนี่ยก็ลืมบอกเล็กไปด้วยนะว่าวันนั้นน่ะผมได้มาสำรวจแล้วรอบหนึ่งนะแต่ว่าผมวันนั้นเนี่ยผมมาแป๊บเดียวนะมากับน้องต้นกล้านะผมคิดว่าแค่จะมาไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะ เพราะว่าวันนั้นแหละเราก็ตกใจเหมือนกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะผมก็เลยรีบมาดูก่อนนะ
ใช่ครับ
วันนี้ผมเนี่ยก็พาเล็กกับน้องต้นกล้ามาด้วยกันนะ
ดูนะ มีต้นสนเนี่ย ต้นเบลเลอร์นะทุกคนฝั่งเนี้ย
ต้นสนนี่น่าจะ
ของคนที่ใหญ่
แต่
เกือบ10 ปีเหมือนกันนะ
มันไม่มีคนมาดูแลแล้วที่นี่ เพราะว่าเหมือนว่าเจ้าของเนี่ย จะเป็นคนเล่นของคนนั้นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ
ต้นสนเนี่ยน่าจะ
บ้านหลังเนี้ยก็ล้างไปเลย
10 กว่าปีแล้ว
นี่นะปลาเนี่ยเต็ม บ่อเลย
ปลาเยอะมากเลย ปลาเยอะมาก
ปลาเต็มบ่อเลย มีปลาหางแดงด้วย
ต้นสนเนี่ยผมว่าได้ประมาณ10 กว่าปีแล้วแหละ
เดินทางกันต่อ
ได้มาเป็นยังไง ดูต้นสน ก็น่าจะรู้นะว่าที่นี่ร้างแค่ไหนนะ ก็ฝากด้วยนะ ที่พอดีไฟ
ไม่มีคนดูแลแล้วอ่ะทีเนี้ย เหมือนว่าเจ้าของเนี่ยจะเล่นของหรือเปล่า
พี่เล็กรู้มาตรงนี้เลยอ่ะ พี่เล็กเท่มากเลยอ่ะพี่เล็กมีการทะลุด้วย เฮ้ย
ไป เดี๋ยวเข้าไปเจอกันด้านในเลยฮะทุกคน
เข้าไปข้างในดีกว่า
ตอนนี้นะก็เข้ามาถึงบ้านร้างอะโอ้เข้ามาถึงเนี่ยผมขนลุกเลยนะเพราะว่าผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยยังตกใจอยู่เลยกับที่เกิดเหตุในวันนั้นนะ เพราะว่าเราเนี่ยโดนขังกันสองคนเอง ถ้าวันนั้นเนี่ยออกมาไม่ได้หรือว่าเจ้าที่ไม่เปิดประตูให้เนี่ยโอ้โหผมกับต้นกล้านี่แย่เลยนะ
น้ำแดงที่ผมเอามาถวายเนี่ยหายไปไหนไม่รู้นะ
ไหนเท่าไหร่ตรงไหน
ครับ
เฮ้ย นี่นะ ผมกับ เอ๊ะ ไหน อะไรต้นกล้า
มันไม่น่าล้มเองนะเพราะน้ำแดงเนี่ยเต็มขวดเลยนะ
มีคนกินเหรอ ขนมด้วยเหรอ
มีขนมด้วยนะ
เฮ้ย
ตกใจหมดเลยนะไม่รู้ว่าเสียงอะไร
เดี๋ยว เข้าไปหาลุงคนเล่นของไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะ
นี่นะ
เนี่ยบ้านหลังเนี้ยที่ผมโดนขังนะ
เป็นห้องน้ำ
เอกอยู่ด้านนอกไว้นะ เดี๋ยวจะลองตะกร้าไว้ นะเดี๋ยวลองปิดดู เนี่ยวันนั้นโดนขังแบบนี้นะนี่
เนี่ยผม
ไอเนี้ยผมเป็นคนจ่อเองนะเนี่ย
ไม่ได้เลย
ผมเป็นคนจ่อเองนะเนี่ย แต่วันนั้นเนี่ยผมเนี่ยพยายามเปิดแล้วเปิดก็ไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน
ผมตกใจเลย ตอนดูผมเล็กแล้วเนี่ยพยายามว่า
แล้วนี่มันคืออะไรอะคนเขียนอะ
ไม่ได้ที่ได้ตี
นี่นะ
ไม่ได้ดู
มีคนเขียนอะไรไว้ไม่รู้นะ
น้ำแล้วก็เอาพวกขนมมาถวายแล้วนะ แล้วมันหายไปไหนเนี่ยผมไม่รู้นะ
เนี่ยนะ ผมโดนขังตรงนี้แหละทุกคน
นี่ ตัวที่พี่เล็ก
ไหน
ตรงนี้
ใช่ไงพี่เล็กอยู่ตรงนั้นแหละวันนั้นอ่ะออกก็ออกไม่ได้ ติดนะขึ้นไปด้านบนก็ติดนะ
ได้แล้ว
ต้นกล้าอย่าปิด
นี่
อันตรายนะระวัง
รูตรงนี้ พี่เล็กถ่ายเอาไว้อะ
ไอ้ลุงคนเล่นของเนี่ยเขาชอบอยู่ตรงนี้นะทุกคน แต่ ผมแปลกใจมากว่าเขาเนี่ยหายไปไหนนะ เนี่ยดูดิ แปลกใจมากเลยทำไมเขาหายไปนะ แล้ววันนั้นเนี่ยผมนำของอะไรมาให้ตรงนี้แหละ
ผมกับเล็กเนี่ยคงจะสำรวจ ที่นี่ก่อน ให้รอบคอบเลยนะ
ที่นี่ไม่ปลอดภัยก็ได้นะพี่เล็ก
ว่ามีร่องรอยคนอาศัยอยู่หรือเปล่า อะไรนะคุณป้า
ที่นี่ไม่ปลอดภัย
ไปค่อยออกกันดีกว่า ไม่อยากจะอยู่ในห้องหรือว่าในบ้านแบบนั้น กลัวมันเกิดเหตุเหมือนวันนั้นนะ
กลัวโดนมันปิดนะ เข้าไปไม่ได้นะ ต้องคอย ระวังหน้าระวังหลังด้วยเลยตอนนี้ แล้วเข้าของเนี่ยมีเยอะมากเลยนะทุกคนดูดิพวกทีวีเนี่ยยังมีอยู่เลยนะ แล้วก็ดูระบบไฟนะที่ผมบอกว่า โดนตัดสายสัญญาณไปนะเพราะว่านี่
ตรงไหนก็ไม่รู้
มันไม่มีคนอยู่นะเขาเลยแบบว่าตัดสายสัญญาณไปหมดเลย
ข้างมันเลยไม่ลง
ไป
พี่เล็กไปไหนเนี่ย
ทางนี้เอื้อไปทางนี้
เล็ก
อะไร เอ๊ะเขาน่าอยู่ตรงครัวเปล่า
ไปเลยไปดูทางครัว
ไอ้ลุงคนเล่นของอ่ะไปดูดิ
ว่าทางครัวเนี่ยเวลาผมเดินไปดูที่ไรเนี่ยเหมือนจะมีร่องรอย ไม่นานนี้ตลอดเลยนะเหมือนกับร่องรอยใหม่ๆตลอดเวลานะ
ทุกคนดูเห็นดิหินอะไรไม่รู้นะ สวยมาก ไปตะกะเดี๋ยวจะเข้าไปสำรวจดูข้างในกัน ว่าจะเป็นยังไงนะ
ตรงนี้ดู แล้วตรงนี้ล่ะ
ไปตะกะ เข้าไปดูดิพี่เสียสลายเอง
คุณกล้าเข้าไปดู คุณกล้าเข้าไป
น่าจะไม่มีอะไรหรอกนะทุกคนผมว่า นู่นนะมีไข่จิ้งจกด้วยเอ้ย จิ้งจกหรือเปล่าตุ๊กแก น่าเป็นตุ๊กแก
น้องก็เข้าไปดู
มีใครอยู่ไหมครับ
มันใช่
มีไข่ตุ๊กแกด้วยอะเจอไหม น่าจะฟักไปหมดแล้วนะ
นี่น้องอันนี้ทุบหน่อยดิ
ไปตั้งแต่
แล้วก็ออกไปแล้วนะ น้องต้นกล้าใกล้ปิดแล้วนะน้องต้นกล้าจะปิดแล้วนะ
จะลองไปดูในครัวอีก
ในครัวเนี่ยเหมือนจะเป็น
คนออกไปคนที่หลังอ่ะน้องต้นกล้าปิดเลยนะ
มี ตลอดเวลานะในครัว
เอ๊ะเร็ว เร็วๆนะ ลองมาดูตรงนี้หน่อยว่า น้องต้นกล้าตรงบอสไหน
พื้นที่เนี่ยน่าเสียดายมากเลยนะทุกคนเพราะว่ามีอะไรทุกอย่างเนี่ยพร้อมไปหมดเลย
นี่ตรงนี้
แต่ ทำไมถึงโดนทิ้งร้างผมก็
นี
ยังไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะ
่
ผมเนี่ยก็ได้มาตั้งนานแล้ว ผมก็ไม่เคยเข้าไปถึงข้างในเลยนะต้องยืนอยู่แบบข้างนอก
แล้วเหมือน
เจอไหมตะกะ
เจอ
เจออะไร
ต้นก็ เจอกับตังด้วย
ไม่ได้เดินเอา
ไม่เจอเลยด้วย มีใครอยู่ไหม ไม่รู้ว่าลุงคนเล่นของเนี่ยเขาไปอยู่ตรงไหนนะทุกคน หรือว่าเขาจะย้ายที่อยู่แล้วอะ ไม่เจออะไรเลย
น้องต้นกล้าไม่เจออะไรเลยอ่ะ
นี่เอกลองไปดูด้านล่างนู้น นี่นะ
เหมือนด้วย
ด้านล่างนี้ก็จะเป็น ที่ เขาเนี่ยได้ทำกล้วยไม้เก่านะทุกคน นี่นะ
อ้าว
มีคนมาสิ่งปลูกสร้างที่เขาปลูกนี้นะ
ดูน้องต้นกล้าดีน้องต้นกล้ามาอยู่ที่
ไหนตัวก็
ตรงสูง
สูงๆใช่ไหม
สูงมาก ถ้าตรงนี้ยิ่งกว่าเดิมอ่ะ
อ๋อ
สูงเลย สูงตรงนี้เลย ตั้งแต่ตรงนี้อ่ะ
ดูโดนสูงแล้วก็ระวังลงมาเดี๋ยวตกลงไปเนี่ยไม่คุ้มนะเจ็บมากบอกเลย
ไว้นั่งตรงพี่เอดีกว่า
เนี่ยตรงเนี้ยลมพัดผ่านตลอดเลยอากาศนี่เย็นมาก
โอ้น้องต้นกล้าสบายเกิน
ทุกคน อันนี้เป็นเครื่องอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ดูดิ
โอ้โห
นี่ดูดิเครื่องใหญ่มาก
แม่
เจอปั๊มน้ำหรือเปล่า
มันเป็นสระน้ำอ่ะ
น่าใช่นะ
ในพี่เอมันเป็นสระน้ำไม่ค่ะ
ดูดิ
มันอย่างก็สระน้ำเลย
เครื่องปั๊มน้ำ
แต่มันไม่มีไฟนะตอนนี้เพราะว่า ไฟเนี่ยได้โดนตัดไปหมดแล้ว
สัญญาณก็ไม่มี
ดูนี่สิ เนี่ย
เครื่องใหญ่มาก
นี่คือกระบอกน้ำ พี่เล็ก พี่เล็กครับ
ครับ
น้องต้นกล้าขอตรง
จ้ามานี่แล้วก็
ไปต้นกล้า เข้าไปดูข้างในต่อ ไม่เจออะไรผิดปกติเลยนะวันเนี้ย
ใช่
แต่ ทุกรอบที่มาเนี่ยจะเจออะไรแปลกๆนะ
น้องต้นกล้า
หรือว่าเรามาเยอะเปล่า
หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่า แบบว่ากูได้เอา
เออ
เส้นไหว้มาไหว้แล้วนะ แล้วเขาเนี่ยน่าจะแบบให้อภัยแล้วนะเพราะเราเนี่ย มาขอขมาเขาไปแล้วนะ
แบบโซนเฟอร์นิเจอร์เนี่ยครบไปหมดเลยนะดูดิ ไม้เนี่ยผมว่าน่าจะไม่ใช่ถูกๆอ่ะ ดูนี่นะ น่าเป็นพวกไม้สักอ่ะดูดิ
น่าจะโห
ทนด้วยนะ
น่าจะคนมากๆเลยด้วยนะไม่ขยับเลยนะ ดูนะดูได้นะ
เนี่ยดูดินี่โหแบบ
มาก
เขาทิ้งได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลองยัดขึ้นให้มันตั้งดี
ลองตั้งดู ระวังต้นกล้าระวัง
เนี่ย
ๆผมก็
ต้นกล้าตกใจหมดเลย เกือบทำท่าหรอกต้นกล้า
ดูดิ ไม่ใช่แบบจิ๊บๆเลยนะ
ดีอยู่นะแต่ว่า ผมว่าไม่ต่ำกว่า10 ปีนะล้างแบบเนี้ย แต่ว่าดูจากพวกไม้พวกนี้ยังทนดีเลยนะ
ผมว่านะ น่าจะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่จะทิ้งร้างแบบง่ายๆแบบเนี้ย
ไปมันต้องมีเลย
มันต้องเกิดอะไรขึ้นจากที่นี่แน่นอนที่เราเนี่ยยังหาความลับมันไม่ได้นะ
แล้วน้อง ก็จะไปเปิดประตู
เปิดที่ไหน มันก็เปิดทุกห้องด้วย ต้นกล้า
ไม่ได้ล็อกได้
ไม่ได้ล็อกทุกห้องเลย อะไร
มีอะไร
ก็ตกใจ
เจออะไรอ่ะ
เจอพี่เชื่อ
เจอผีเสื้อ เจอผีเสื้อตกใจวิ่งเลย พี่นี่ตกใจเลยต้นจ้าวิ่งมาเมื่อกี้
เฮ้ย เดี๋ยว เอาไงอ่ะ อุ๊ยโอ้
น้องต้นกล้าตก
ข้างข่าวใช่ปะ ตกใจเลย
ใจข้างขานะพี่ซี
สงสัยตกใจข้างข่าวนะต้นกล้าบอกว่าผีเสื้อโซนอุ๊ย
อุ้ย
นี่ไง
ออกมาละ
นู่นไง ไปทางนู้นน่ะ
เราไปแล้วนะ
ไป
อุ้ย
เดี๋ยวไม่น่าจะมีอะไรนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทาง
พี่เสื้อ
กลับกันดีกว่า
เดินทางกลับดีกว่านะ
ไป อ่ะ
น่าจะไม่มีอะไรนะแบบว่าวันนี้ก็มาสำรวจแล้วก็ มาหา ลุงอันนี้นะ ลุงคนเล่นของนะทุกคน
ใช่
แต่เหมือนว่าจะไม่มีอะไร
What?
พี่เล็กหนูเจออะไรก็ไม่รู้
เป็นน่าจะเป็นปุ๋ยอะต้นกล้า
ดูนี่สิ แมงมุม ที่แมงมุมมาเกาะ
ไป เดินกลับกันดีกว่า ไม่น่ามีแล้ว
อุ้ย
ไปเดี๋ยวเดินทางกลับกันดีกว่านะทุกคนไปเอ๊ะ
ขาว
ไปเจ้า
เหมือนว่าจะไม่มีอะไรละ
มันเป็นใกล้เจอค้างคาวด้วย
ใช่เหรอ
บินไง
น่ารักไหม
ใช่แล้ว
น่ารักกว่าต้นกล้าไหม
น่ารักสิ
ต้นกล้ากับข้างขาวเนี่ยน่ารักกว่ากัน
มันเป็นกา
ไปเอ๊ะเดินทางกลับกันดีกว่าแล้วก็กลับนะ
ไปไปคุยกันดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรวะมันเสียงหัวเราะเลยนะ
โคตรหลอนเลย พอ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  เบา
ได้ยินปะ เฮ้ยเสียงมาจากในห้องนะ
เฮ้ยไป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 เอ๊ะไปไปดีกว่าไปดีกว่า ไม่รู้คนน่ากลัวเลย
เสียงไม่ค่อยอ่อนเลย
เฮ้ย ตัวกันเร็ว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  ไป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  เสียงอะไรวะ
ได้ยินแบบนี้ด้วย
น้องต้นกล้ากลัว น้องต้นกล้ากลัว
ไปไปไปเจ้ากับนี้นะ
เฮ้ย เอ๊ะเสียงอะไรอะ เหมือนมีผู้หญิงเสียงผู้หญิงหัวเราะนะ
ไม่ได้ยินปลาอะไรก็ไม่รู้นะ
เออ
ตกใจหมดเลยเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห
รีบพาต้นกล้าออกจากที่นี่ดีกว่า
ไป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 
น่ากลัวมาก
ไปไป
ไปเอ๊ะ
ไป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 
โอเคนะทุกคนผมกับเอกแล้วก็น้องต้นกล้าเนี่ยได้เดินทางออกมาถึงข้างนอกเกือบถึงรถแล้วตอนนี้ เมื่อกี้เนี่ยได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นั่นเองนะ
ดังมากเลยนะ
ในห้องเมื่อกี้ที่ผมเนี่ยเข้าไป โดนขังอยู่ข้างในนะ
มีเสียงหัวเราะด้วย
เหมือนว่าจะเป็นเสียงผู้หญิงหัวเราะอ่ะ โหน่ากลัวชิบหายเลยทุกคน
จังหวะที่เราวิ่งเนี่ยเมื่อกี้มันจะมีปลาอะไรก็ไม่รู้ดังมากเลยนะ
ใช่ปลาอะไรไม่รู้ใส่อ่ะ
โอ้ ใจนี่ตกไปถึงตาตุ่มเลยนะเมื่อกี้จังหวะวิ่งเมื่อกี้เนี่ยตกใจมากเลย
เดี๋ยวผมแล้วก็เอกแล้วก็น้องต้นกล้าเนี่ยจะขอตัวกลับกันก่อน
น่าใครจะเล่นเรา
เดี๋ยว ผมเนี่ย
เราเดินทางกลับกันก่อนดีกว่า
จะมาดูอีกครั้งหนึ่งแต่จะไม่พาน้องมานะจะมาพิสูจน์ให้ได้หรือว่าจะพาพวก คนที่มีของเนี่ยลองมากับผมดู แล้วไอ้ลุงคนเล่นของเนี่ยไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเจอคลิปวิดีโอหน้าเลยผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้รีบพาน้องต้นกล้ากลับก่อนดีกว่า น้องก็กลัวแล้วด้วยนะ